โซเชียลแห่เมนเพียบหลังเห็นโพสต์ภาพล่าสุดเอ๋ มิราเรียกได้ว่าภาพล่าสุดเอ๋ มิราอดีตภรรยาเจ้าของค่ายเพลงดังชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นโซเชียลเรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจและมักติดตามอยู่เสมอสำหรับเอ๋ มิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์หลังก่อนหน้านี้อยู่ในความดูแลของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำก็ทุบหน้าใหม่สวยจนเปลี่ยนชีวิตเลยทีเดียวและในเวลาต่อมาเอ๋ มิราเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์หลักครั้งแรกบอกเลยค่าตัวไม่ธรรมดาเพราะเป็นจำนวนเงินถึง6หลักโดยเอ๋ มิราก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณงานพรีเซนเตอร์หลักเซ็นสัญญาเรียบร้อยตอนนี้ชีวิตหนูดีขึ้นมากเพราะอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเบิร์ดพนาป่าเทพเลิงนกทาเป็นคนสร้างอยู่เบื้องหลังมีพี่ปุ๊วนารนจันนานุทนายเก่งณฤบดินทราศรีสวาราที่คอย support และพี่ๆ FC ทุกคนที่คอยสนับสนุนเสมอมาหนูสู้มาครึ่งทางแล้วนะคะเพื่อลูกและครอบครัวของหนูเงินทุกๆบาทหนูจะเก็บอดออมไว้อย่างดีส่วนคนที่คอยช่วยเหลือหนูในวันที่หนูสำเร็จหนูจะทอนคืนให้อย่างงามเลยนะคะเอ๋ มิราได้โพสต์ระบุข้อความว่ารอก่อนนะพี่สายแนนหนูกินข้าวอิ่มนะคะทุกคนความสายแนนอยากมีน้องน้องทิพย์ก็มาจ้าเก็บตังค์อีกหน่อยรอก่อนนะครับพี่สายแนนพ่อปุ๊บอยากมีลูกใจจะขาดกดดันแม่ทั้งพ่อทั้งลูกเลยจ้า